ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
การเกษตรเป็นพื้นฐานของการ พัฒนาประเทศก็คือเป็นแหล่งเศรษฐกิจหลักของประเทศ ก็อยากจะ ศึกษาพื้นฐานของเศรษฐกิจบ้านเมืองแล้วก็จะเอาไปพัฒนาที่โรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านของเจ้าของเห็นพระองค์ท่านทำงานมาหนักนะครับก็อยากให้ทุกคน ซอยกันคิดซอยกันทำนะครับ ว่า อย่างน้อยก็มีพระองค์ท่านที่เฮ็ดเป็นแบบอย่างแล้วก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เราไปหลายอย่างแล้วก็เป็น พระองค์ท่านก็ให้ไว้หลายอย่าง เอามาพัฒนาความชีวิตความเป็นอยู่เพราะว่าที่พระองค์ท่านเฮ็ดก็เพราะว่าพระองค์ท่านฮักเฮาทุกคนเนาะครับก็อยาก ถ้าเฮาฮักพระเจ้าอยู่หัวเฮาก็ต้องเฮ็ดตามคำพระเจ้าอยู่หัวสอนครับ